เวลาได้พาฉันย้อนไปวันนั้น
ใส่ใจตัวเองได้ทุกวันซินไฟเบอร์จากฟาสฟาร์มา มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอน ชีสเข้มข้น หอมเบคอน มาม่าอร่อย
คุณมิวชอบทานร้านนี้ครับ
อืม อร่อยนะ มิวกินตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็รสชาติเหมือนเดิมทุกครั้งเลย
แสดงว่าคุณมิวชอบทานอาหารญี่ปุ่นใช่ไหม พรุ่งนี้เราไปญี่ปุ่นกันเลยไหมครับ
คะ พรุ่งนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็คุณมิวไม่ได้ทำงานอะไรไม่ใช่เหรอช่วงเนี้ย
เออ จริงๆแล้วมิว มีติดธุระมาเลินแบบนิดนึงอะค่ะ
งั้นเราไปกันคืนนี้เลยไหม เราไปกินข้าวที่ญี่ปุ่นกันขำๆอ่ะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับ ยังไงก็กลับมาทันธุระของคุณมิวอยู่แล้วนี่
อ๋อ มัน ฟังดูเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
มันไม่เหนื่อยหรอกครับคุณมิว แล้วนั่ง first class นะ
เออ คือ ไว้เรารอ โอกาสหน้าดีกว่าวันที่แบบมีว่างๆแล้วไปได้หลายวันหน่อยอะไรแบบเนี้ยน่าจะสนุกกว่า
คุณมิวไม่ดูไม่ enjoy life เลยนะ ผมคิดว่าญี่ปุ่นเนี่ย ไม่เห็นต้องไปหลายวันเลย มันก็เหมือนเราไปหัวหินนะ หรือว่าคุณมิวมีที่ที่อยากไปไหม ปารีสไหม นิวยอร์กอะ ซิดนีย์ไหมล่ะ บาร์เซโลนาอัมสเตอร์ดัมหรืออิสตันบูล
คือเคยไปมาหมดแล้วค่ะแล้วก็ไปมาหลายครั้งแล้วด้วย อืม อืม ไม่กินเหรอ
กินแล้วแม่ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ
เศร้าเกินไปไหมเนี่ยกินข้าววาเลนไทน์กับแม่ ถ้าเป็นวันแม่หรือวันสงกรานต์ก็ว่าไปอย่างเนาะ
ก็ ผมอยากมีเวลากินข้าวกับแม่บ้างนี่ครับ
ก็เรานี่นะเอาแต่ทำงานจนไม่มีเวลาจีบสาวเลยนะสิ ทำงานหนักแค่ไหนเนี่ยก็ต้องแบ่งเวลาใช้ชีวิตบ้างนะลูกไม่ต้องไปทุ่มเททุ่มชีวิตให้กับบริษัทขนาดนั้นหรอก อืม แล้วกับหนูมิ้วนี่เป็นยังไงมั่งลูกได้ติดต่อกันมั่งหรือเปล่า
แม่ถามทำไมครับ แม่ไม่ชอบมิวไม่ใช่เหรอครับ
อืม แม่ไม่เคยบอกว่าแม่ไม่ชอบ หืม หนูมิวอะเขาน่ารักจะตายเนี่ยแม่ยังไปทำบุญกับที่บ้านเขาเลยเมื่อปีก่อน
นี่แม่ไปทำบุญกับที่บ้านมิวด้วยเหรอ
ไปมาตั้งหลายครั้งแล้วด้วย นี่ก็ยังชวนแม่ไปทริปทำบุญไหว้พระที่อินเดียอยู่เลยแม่ก็คงต้องไปแหละก็คนมันสนิทใจกันไปแล้วนะแต่นึกแล้วก็เสียดายนะ ถ้าแม่ได้หนูมิ้วเป็นสะใภ้เนี่ยแม่ก็คงตายตาหลับ
แม่ นี่แม่จำได้ไหมว่าเจ็ดปีที่แล้วแม่พูดกับผมว่ายังไง
โถ เรื่องมันนานมาแล้วลูก จะไปพูดถึงมันอีกทำไมล่ะ
กินเถอะแม่ ไม่ต้องกินแล้วแม่
อ้าว กลับมาแล้วเหรอ ได้ข่าวว่าไปเดทกับรุ่นน้องพี่ชายมา เป็นไง
เรียบร้อย เทเรียบร้อย
สี่เดือนนี้เทไปกี่คนแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่รู้ ไม่ได้นับ หรือว่า ฉันต้องลองเดทกับผู้หญิงดูบ้างอะพี่หมิว
อีบ้า มึงไม่เคยชอบผู้หญิงมิว
เอ้าทำไม เดี๋ยวนี้เพศสภาพมันไหลลื่นจะตาย หรือว่าฉันต้องปลดแอก แบบ liberate ไง บางทีอะ บางทีฉันอาจจะต้องอยู่โสด แล้วก็ไม่ต้องมีคู่ แล้วก็ชายไปเลย It's time to shine ไงพี่หมิว แล้วก็อยู่ขึ้นคานไปเลย
อาการหนักแล้วน้องกู
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พี่แมวอธิษฐานก่อนเป่าเค้กเลยค่ะ
ยอด
เสียเวลาทำไหมเนี่ย
โอ้โหพี่กราฟิกง่ายๆแค่เนี้ยไอ้หมิงมันใช้เวลาทำห้านาทีก็เสร็จแล้ว
อ้าวเหรอ
เออ
แล้วกราฟิกงานกูเนี่ยทำไมมันถึงใช้เวลานานจังวะ
นั่นไงไอ้เชี่ยเองทำกูซวยแล้ว
อ่ากลับไปทำงานกันต่อได้แล้วปะ
โห ก็เลี้ยงข้าวน้องๆมันหน่อยดิพี่
เออนะพี่เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยเลี้ยงข้าวหน่อย
เนี่ยดูโหทำเค้ก
เดี๋ยวนะ นี่คือจุดประสงค์หลักของพวกมึงใช่ไหม
อ่ะถูกต้องครับโอ้โหรู้ใจนะเนี่ยต้องแล้วต้องแล้ว
มาแล้วค่ะพี่พี่
ขอบคุณครับ
อ่ะกินกันให้อร่อยแล้วเดี๋ยวรีบกลับไปทำงานนะ
โอ้โห นี่เข้าเรื่องงานตลอดเลยโอ้โหดูดิ
พี่แมว ใจคอพี่จะไม่เอาเทศกาลอะไรหน่อยเหรอวะ
เออนั่นดิวันนี้ก็วันเสาร์แถมไปวันเกิดอีกจะมาจมอยู่ออฟฟิศทำไมพี่ไม่คิดจะไปฉลองใครหน่อยเหรอพี่
เออ
ก็นี่ไงกูก็กำลังฉลองกับพวกมึงไง
ฉลองพวกผม
อืมด้วยกันอืม อืม
ตัวเองเขาไดเอทอยู่นะ
ก็เขาชวนตัวเองออกไปกินข้างนอกอ่ะตัวเองก็ไม่ไป
แล้วตัวเองมากินต่อหน้าเขาอย่างเงี้ยเขาก็อยากกินนะดิ
อยากกินเหรอ เอาไหมเขาให้คำหนึ่ง อ่ะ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 เขาป้อนด้วย
ตัวเองอ่ะ เอามาให้เขากินแบบเนี้ยเขาก็อยากกินอีกอ่ะดิ
โอ้ย
นี่น้องสาวตัวเองเป็นอะไรเนี่ย ติดดอยเหรอ
ไม่หรอก น่าจะเป็นโรคประสาท จริง สมองไม่ค่อยดีแล้ว หลายเดือนแล้ว
พี่หมิว ปรึกษาหน่อยดิ
ว่า
คือ โอเค สมมุตินะอันนี้คือเรื่องสมมุติ สมมุติว่าเราโทรไปหาแฟนเก่าไป happy birthday เขาอย่างเงี้ยแปลกปะ
วันนี้มันเกิดแมวเหรอ
ก็บอกว่าสมมุติไงไม่เข้าใจคำว่าสมมุติเหรอ
เฮ้ย ถ้าแกอยากโทรก็โทรแกจะมาปรึกษาคนอื่นทำไมเรา
ก็ถ้าเราโทรไปอะนะเราก็จะเสียเราก็จะแพ้เราก็จะคะแนนหายเขาก็จะคิดว่าเรา move on ไม่ได้คือมันหลายอย่างอะ
แกก็ move on ไม่ได้ตั้งนานแล้วนี่แกไม่รู้ตัวเหรอ
ฉัน move on ไม่ได้ตรงไหน
ฮัลโหล
ฮัลโหล เอ่อ โทรมา happy birthday อะ
อืม ขอบคุณมากนะ ยังจำได้ด้วยเหรอ
อืมจำได้ดิ แล้ว วันนี้ไปฉลองที่ไหนปะ
ก็ไม่ได้ฉลองไหนหรอก อยู่ออฟฟิศเนี่ยแหละ แค่เป่าเค้กแล้วก็กลับมาทำงานแล้ว แล้ว นี่มิวอยู่ไหนอ่ะ
เราก็อยู่บ้านว่างๆไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
หรอ
อยากไปไหนไหม
เฮ้ย เราไม่ได้คิดอะ
เฮ้ยแต่เราไม่ได้คิดอะไรนะ
เฮ้ยมาแล้วจ้า
โอ้มา ช่วยช่วยช่วยอ่ะ
อ้าว น้องๆมาหาทั้งทีเนี่ย ก็ต้องมาดื่มด้วยสักหน่อย ยังหล่อยังสวยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย แล้วพวกมึงเป็นไงบ้างเนี่ยจะแต่งงานกันเมื่อไหร่
คือ ตอนนี้พวกเราสองคน เป็นเพื่อนกันแล้วครับ
อืม
เชี่ย จริงเหรอ ขอโทษนะเว้ยกูกูไม่ได้อัปเดตเลยอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพูดได้ อืม
แล้วนี่พวกมึงเลิกกันได้ไงเนี่ย เห็นตอนนั้นรักกันดีไม่ใช่เหรอวะ เชี่ย กูไม่น่าถามเลยขอโทษทีนะเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดพูดได้เลย
ขอขอโทษขอโทษขอโทษ แต่ เลิกกันอะ แล้วยังเป็นเพื่อนกันอยู่ได้เนี่ยก็ดีแล้วนะเว้ย ยังไงความรักในวัยหนุ่มสาวเนี่ย มันก็ไม่ยั่งยืนเท่ามิตรภาพหรอกเว้ย เฮีย กูพูดอะไรผิดจุดอีกเปล่าวะเนี่ยโทษทีนะเว้ย
ไม่ผิดไม่ผิด
งั้นชนดีกว่าครับ
อ๋อ
เอ
เออ
อชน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 เว้ยชนเว้ยชนเว้ยเอ้ย สาโทร้านกูนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
อืมเรียกรถไม่ได้สักทีอ่ะ
ดีนะที่ไม่ได้ขับรถมา เมาซะขนาดเนี้ย
ใครเมา ไม่ได้เมา
ขอโทษนะ โอเคไหม
อืม อืม ขอบคุณมาก
มิว
อืม
เรา กลับมาคบกันได้ไหม
ฮะ พูดอะไรออกมาเมาปะเนี่ย
ก็ เมานิดหน่อยอะ เลยกล้าพูด
ไม่ดีกว่า เราว่า ให้เป็นแบบที่พี่เอกบอกอะดีแล้ว ความรักในวัยหนุ่มสาวมันไม่ยั่งยืนเท่ามิตรภาพไม่ใช่หรอ ใช่ปะ ไม่ต้องร้อง
ดีนะที่ถามตอนเมาอะ พรุ่งนี้จะได้อ้างว่าลืม
อืม ดีแล้ว งั้น move on กันดีกว่าเนาะ
อืม
อืม เราไปแล้วนะ
แกมาทำอะไรเนี่ยมิว
ขอนอนด้วย
อุ้ย พี่ชัย
แมว มาล้างจานทำไมลูก มาเดี๋ยวแม่ล้างเอง
ผมรักเขาครับแม่ จะผมเสียเขาไปแล้วครับ เขาไม่กลับมาแล้วครับ
แกว่า แกว่าฉันทำถูกปะ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกหมายถึงเรื่องอะไรอะ แต่ฉันคอย support แกอยู่นะ
มองหาแมวเหรอ มันทิ้งโน้ตไว้ว่าติดธุระ
อืม